สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยปาล์มครับ ปุ๋ยปาล์ม วันนี้นะ วันที่ 12 เมษายน 2568 ครับ มาหาใส่ปุ๋ยหน้าแล้งพี่น้องเอ้ย ใส่ปุ๋ยหน้าแล้ง ใส่เข้าไปแล้วครับ เป็นสูตรปุ๋ยครับ 15 5 25 เที่ยวนี้ลองใส่ปุ๋ยสูตรเบิ่งครับ หน้าแล้งก็ใส่ปุ๋ยพี่น้อง อย่าหาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ อย่าหาทำ เหตุที่ทำ มาดูดินก่อนครับ นี่ ดินชุ่ม ชุ่มดีอยู่ครับ ฝนตก 3 วันต่อกันครับพี่น้อง เหตุที่ได้ใส่ แล้วก็คิดว่าจะตกอีกรอบหนึ่งอยู่ ในช่วงสงกรานต์นี้ ก็เลยใส่ปุ๋ยครับพี่น้อง แต่ก็จะสึกเสี่ยงอยู่ว่ามันจะตกอีกไหม ถ้าไม่ตกอีกก็ <laughs> รออย่างเดียวครับ รออย่างเดียวว่าจะเป็นผลเป็นยังไง อันนี้ใส่อยู่ประมาณต้นละกิโลครับ ปาล์มเล็ก 2 ปี ใส่ต้นละ 2 กิโล ต้นละ 1 กิโล ปาล์มเล็ก 2 ปีครับ ใส่ไปแล้ว ใส่ละ เป็นปุ๋ยสูตรเด้อพี่น้องเด้อ รอบนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ใส่แม่ปุ๋ย ใส่เป็นปุ๋ยสูตรเอาครับ ใส่ไปแล้ว แม่บ้านกำลังใส่อยู่ครับ แม่บ้านเป็นคนใส่ ต้นใหญ่ มวลหมู่ใหญ่ที่เป็นหมากก็ใส่วัง 2 โลนี่ล่ะพี่น้อง ประมาณต้นละ 2 โล อันนี้ยังบ่ใส่ครับ มวลหมู่เป็นหมากครับ ถ้าบ่ใส่ก็เลยโตนครับพี่น้อง ถ้าว่ามี พอมันสิดูดปุ๋ยได้ก็เลยใส่เบิ่ง ลองเบิ่งครับ ใส่ลองดู ใส่ลองดู เพราะว่ามันหน่วย